วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ย้อนรอยคดีดัง คนร้ายควงปืน เอ็ม สิบหก ยิงนักเรียนตายสามเจ็บสิบสองที่ราชบุรี เหตุการณ์ในครั้งนั้น เรียกได้ว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญเป็นอย่างมาก และกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งโด่งดังไปทั่วประเทศ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ ของวันที่สี่มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ขณะที่รถรับส่งนักเรียนของโรงเรียนบ้านคาวิทยาจังหวัดราชบุรี กำลังมุ่งหน้านำนักเรียนเต็มคันไปส่งที่โรงเรียน โดยมีนายทองมนเป็นคนขับรถ ขณะที่รถวิ่งบนถนนสายบ้านปวงเจ็ดร่องเจริญ ได้มีคนร้ายสามคนในชุดลายพรางคล้ายทหารพร้อมหมวกปิดบังใบหน้า ผู้มันยืนจังก้าถือปืน เอ็ม สิบหก ขวางทางรถ โดยกระหน่ำยิงใส่รถนักเรียนแบบไม่ยั้ง หลังสิ้นเสียงปืน มีเสียงร้องระงมด้วยความเจ็บปวดของนักเรียนสิบสองคนที่ได้รับบาดเจ็บ และมีนักเรียนอีกสามคนเสียชีวิตคาที่ ในวันเกิดเหตุ นายทองมอนเข็มทองได้ขับรถพานักเรียนมาตามปกติ ช่วงชะลอความเร็วขึ้นเนินเขา พบคนร้ายจำนวนหนึ่งออกมายืนขวางถนนเอาไว้ แต่นายทองมอนเร่งความเร็วฝ่าออกไป ทำให้คนร้ายใช้อาวุธสงครามกราดยิงไล่หลัง ทำให้มีนักเรียนเสียชีวิตถึงสามราย บาดเจ็บอีกสิบสองราย หลังเกิดเหตุการณ์ ทั้งรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วที่สุด และมีการตั้งคณะทำงานพิเศษขึ้นมาเพื่อติดตามคดีนี้ ทั้งตำรวจทหาร เข้ามาร่วมสาสางคดีอย่างเร่งด่วน โดยเจ้าหน้าที่ตั้งไว้หลายประเด็น และมีผู้ต้องสงสัยหลายกลุ่ม โดยให้น้ำหนักไว้ที่ตัวนายทองมนคนขับเป็นหลัก ซึ่งอาจเป็นชนวนเหตุให้คนร้ายมาดักสังหาร โดยเชื่อว่าสาเหตุมาจากปัญหาระหว่างนายทองมนกับคนร้าย แต่นายทองมนกลับให้การปฏิเสธ และไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าที่ควร ผ่านไปสองเดือนเจ้าหน้าที่สามารถรวบตัวผู้ต้องหามาได้ เป็นชายชาวกะเหรี่ยงร่างเล็กพูดไทยไม่ได้ ชื่อว่านายจอบี จากรายงานการสอบสวนเขาให้การรับสารภาพว่า ร่วมมือกับชายชาวกะเหรี่ยงอีกสองคน ก่อเหตุยิงถล่มรถนักเรียน และกระทำไปเพราะต้องการปล้นชิงทรัพย์ จอบี ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ ท่ามกลางการเฝ้าจับตามองของเจ้าหน้าที่ ทั้งตำรวจทหารนักข่าวและชาวบ้าน รวมไปถึงญาติพ่อแม่ผู้เสียชีวิต ภาพการทำแผนรับสารภาพของนายจอบี ถูกแพร่ภาพไปทั้งประเทศ ในฐานะของอาชญากรใจโหด ด้วยคำรับสารภาพของนายจอบี ทำให้เขาถูกควบคุมตัวไว้ ในฐานะจำเลย หมดสิ้นซึ่งอิสรภาพ และหมดโอกาสที่จะอธิบายให้ใครๆได้รับรู้ถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เขาไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเอง จะต้องรับโทษสูงสุดคือประหารชีวิต ประวัติความเป็นมาของนายจอบี เขาเป็นชาวกะเหรี่ยงเผ่าปากากะโย เกิดและเติบโตอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เขาตะนาวศรี ทั้งในจังหวัดเพชรบุรีและราชบุรี มีอาชีพรับจ้าง ซึ่งในเวลานั้น งานของจอบีและภรรยา คืองานเก็บมะเขือ ได้ค่าแรงวันละแปดสิบบาท จอบีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการรับสารภาพของเขา จะทำให้ตัวเขาต้องก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความมืดมน ไร้อิสรภาพ เขาต้องฝืนทนปล่อยทิ้งลูกและเมียให้เผชิญชีวิตลำพังกับลูกๆภายนอก ชีวิตในคุกของจอบี อยู่ในสภาพอึดอัดทั้งร่างกายและจิตใจ เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ ฟังภาษาไทยไม่ออก ถึงขนาดที่ว่าเคยคิดฆ่าตัวตายในคุกมาแล้ว เขาถูกคุมขังในเรือนจำมาตลอดระหว่างต่อสู้คดี ในช่วงนั้นมีข่าวว่านายจอบีไม่เกี่ยวข้องเป็นแค่แพะเท่านั้น เพราะมีพยานหลายปากยืนยันว่าช่วงเกิดเหตุ นายจอบี ทำงานอยู่ที่ไร่มะเขืออีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุมากพอสมควร มีรายงานว่าไม่มีการสอบปากคำพยานกลุ่มนี้ และเจ้าหน้าที่อ้างว่า นายจอบีสารภาพเองว่าเป็นคนร้าย แต่มีการแฉภายหลังว่า นายจอบี สารภาพเพราะไม่รู้ว่า คดีนี้มีโทษรุนแรง และเข้าใจว่าเมื่อสารภาพออกไปคดีจะจบลง และตนจะได้กลับมาอยู่กับลูกกับเมียอีกตามเคย แต่ที่ไหนได้ คำสารภาพดังกล่าว กลายเป็นหลักฐานมัดตัวเขาในข้อหาฆาตกรรม วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ศาลจึงมีคำพิพากษายกฟ้องนายจอบี เนื่องจากเห็นว่า พยานโจทก์มีพิรุธหลายอย่าง เพราะนอกจากคำสารภาพของผู้ต้องหาแล้ว หลักฐานอย่างอื่นแทบเชื่อถือไม่ได้ มีพยานยืนยันว่า จอบีไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ นักเรียนที่เห็นคนร้ายระบุชัดว่า คนร้ายมีรูปร่างสูงเหมือนคนปกติทั่วไป ในขณะที่นายจอบีเป็นคนรูปร่างเล็กและตัวเตี้ยเหมือนเด็ก ซึ่งเป็นจุดเด่นที่จำได้ง่าย จากหลักฐานและพยานที่อ่อนยวบนี่เอง ศาลจังหวัดราชบุรีจึงพิพากษายกฟ้อง หลังจากนายจอบีเป็นผู้บริสุทธิ์ มีเสียงโห่ร้องยินดีจากญาติผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกอย่างมาก ที่ญาติผู้ตายสนับสนุนและให้กำลังใจผู้ร้าย ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการกล่าวหาว่าฆ่าลูกหลาน มันเกิดอะไรขึ้น กับฆาตกรที่ชื่อจอบีกันแน่ ความจริงอะไรที่หล่นหายไป ในวันที่เขาตกเป็นผู้ต้องหา จากพิรุธในคดีนี้ พยานในที่เกิดเหตุต่างยืนยันว่า ถึงแม้จะไม่เห็นหน้าตาคนร้ายชัดเจน แต่ก็จำได้ว่า ไม่มีใครรูปร่างเหมือนนายโจบิเลย ซึ่งคนร้ายที่ลงมือมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ขณะที่นายจอบิสูงเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร และจุดที่จอบีทำงานอยู่นั้น คือบริเวณหมู่บ้านห้วยตำหนัก อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุ บริเวณอำเภอบ้านคา เป็นระยะทางกว่าร้อยกิโล มีประจักษ์พยานยืนยันได้ว่า ระหว่างที่เกิดเหตุ จอบียังคงทำงานอยู่ในสวนมะเขือแห่งนั้น โดยนายจอบีให้การภายหลังว่า มีชายฉกรรจ์บังคับให้เขาเดินทางเข้าไปมอบตัวกับตำรวจ มิเช่นนั้นลูกเมียจะถูกทำร้าย ขณะมอบตัวต้องพูดผ่านล่าม และก็ไม่รู้ว่าล่ามแปลภาษาไปอย่างไร พร้อมกับบังคับให้เขาสารภาพว่าเป็นคนยิงรถนักเรียน แต่อย่างไรก็ตาม จอบี สามารถฝ่าฟันมรสุมชีวิตกลับมายืนอยู่ในสังคมได้อย่างสง่าผ่าเผยในฐานะผู้บริสุทธิ์ นับตั้งแต่ศาลพิพากษายกฟ้อง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังพ้นจากการพัฒนาการของโซ่ตรวนแต่ศาลยังคงมีคำพิพากษา ให้จำคุกเขาเอาไว้ ในฐานะบุคคลหลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย และเป็นบุคคลต่างด้าว ซึ่งหมายความว่าเขาไม่ได้เป็นคนไทย และเมื่อพ้นโทษเขาจะต้องถูกขับออกจากแผ่นดินไทยทันที ซึ่งจอบียืนยันว่าตัวเองเกิดและเติบโตอยู่ในผืนแผ่นดินไทยมาตั้งแต่กำเนิด มีศักดิ์และมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนไทยในทุกประการ แต่ทว่าไม่มีหลักฐานใดๆระบุชื่อในเอกสารของราชการว่าเขาคือคนไทย ซึ่งความเป็นจริงแล้ว จอบี เกิดที่บ้านใจแผ่นดินบางกลอย เป็นชาวกะเหรี่ยงชาติพันธุ์ปากากโยที่อยู่ในประเทศไทย อยู่ในพื้นที่ของป่าต้นน้ำเพชรบุรีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความห่างไกลต้องเข้าไปในป่าลึก ยากที่คนทั่วไปจะเดินทางเข้าไปได้ จากหมู่บ้านใจแผ่นดินออกมาสู่โลกภายนอกต้องใช้ระยะเวลาถึงสามวันในการเดินทาง ด้วยความรู้น้อย และไร้ซึ่งเหตุจำเป็น ชาวกะเหรี่ยงเหล่านี้จึงไม่ต้องมาติดต่อกับทางราชการ และเมื่อทางราชการสำรวจบุคคลก็เข้าไม่ถึงคนเหล่านี้เพราะพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร เมื่อไม่มีเอกสารแสดงตนและไม่มีทะเบียนบ้าน ทำให้เข้าใจว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนไทย ซึ่งกลายเป็นคนไทยตกหล่น ทำให้โจบีต้องติดคุกในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมาย แม้เขาจะถูกยกฟ้อง พ้นผิดในข้อหายิงรถนักเรียน แต่เขายังต้องถูกควบคุมตัวที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองของจังหวัดกาญจนบุรี ช่วงเวลาที่ไร้ซึ่งอิสรภาพครั้งที่สองในชีวิตของจอบี ข่าวคราวของจอบีกลับมาเป็นที่สนใจของสังคมอีกครั้ง เมื่อมีความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายที่จะช่วยเหลือและพิสูจน์ว่า จอบีคือคนไทย ไม่ใช่คนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ทั้งในภาคส่วนของประชาคมชาวสวนผึ้ง และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งร่วมกันยื่นเรื่องต่อสภาทนายความ เพื่อมีการช่วยเหลือเรื่องสัญชาติของจอบี จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศาลมีคำสั่ง เพิ่มชื่อนายจอบีในทะเบียนราษฎร์ของอำเภอแก่งกระจาน เป็นคนไทยอย่างสมบูรณ์ตามเอกสาร ชื่อว่านายจอบีวนาวิวัฒน์กุล เป็นเวลากว่าหกปีที่จอบีต้องพิสูจน์ตนเองในฐานะผู้บริสุทธิ์ ทั้งการตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์ และในฐานะของคนไทยตกหล่น ที่ต้องการสิทธิของความเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ มองในอีกด้านหนึ่ง ถ้าหากจอบี ไม่ได้ตกเป็นจำเลยในคดีที่สังคมทั่วไปสนใจ ในวันนี้เขาอาจจะยังไม่ได้รับสิทธิในฐานะคนไทย และในอีกมุมมองหนึ่งเป็นไปได้ว่าการที่จอบีต้องกลายเป็นแพะในคดีอาญา ก็เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิและสถานะที่จะออกมาต่อสู้เรียกร้อง ซึ่งเป็นเรื่องง่ายดายเหลือเกิน ที่จะถูกโยนความผิดให้กลายเป็นแพะรับบาปโดยไม่อาจพิสูจน์ตนเองได้เลย หลังการยกฟ้องของนายจอบี ตำรวจได้ปัดฝุ่นคดียิงนักเรียนที่ราชบุรีขึ้นมาอีกครั้ง โดยมีการจับตาสมุนเจ้าพ่อบ้านข่า เมื่อตำรวจพบเบาะแสใหม่เกี่ยวกับฆาตกรตัวจริงที่ก่อเหตุยิงรถนักเรียน โดยผู้ต้องสงสัยเป็นคนไทยอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีปัญหากับคนขับรถรับส่งนักเรียน โดยเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสจากพยานแวดล้อมหลายปาก จนนำมาสู่การรื้อคดีนี้ โดยตำรวจสอบสวนกลางและตำรวจกองปราบปราม ผลการสืบสวนสอบสวนจากชาวบ้านในพื้นที่ โดยเฉพาะเมื่อเจาะเข้าไปในกลุ่มผู้มีอิทธิพลในย่านนั้น เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคดียิงรถนักเรียนยังไม่คาดฝัน และมีการเรียกสอบสวนพ่อแม่เด็กนักเรียนที่เสียชีวิต และนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์ รวมทั้งนายทองมอนเข็มทองคนขับรถรับส่งนักเรียน มีรายงานว่า ผู้ต้องสงสัยเป็นสมุนเจ้าพ่อรายหนึ่ง และเป้าหมายในการก่อเหตุ คือตัวนายทองมอนนั่นเอง ตำรวจพบว่าผู้ต้องสงสัยเป็นลูกน้องผู้มีอิทธิพลในจังหวัดราชบุรี มีความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับนายทองมอน ภายในร้านคาราโอเกะใจสั่งมาของนายทองมอน ซึ่งภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นเกาลูน โดยผู้ต้องสงสัยกับสมุนจำนวนหนึ่งไปเที่ยวร้านคาราโอเกะ แล้วเกิดสนใจเด็กเสิร์ฟชาวกะเหรี่ยงคนหนึ่ง จึงต้องการซื้อบริการแต่เด็กสาวไม่ยอม นายทองมน ในฐานะเจ้าของร้านเข้ามาเคลียร์แต่กลับมีปากเสียงอย่างรุนแรง ทำให้นายทองมนขู่จะแจ้งตำรวจ พยานระบุว่าผู้ต้องสงสัยโมโหมาก โดยกล่าวคำอาฆาตก่อนออกไปจากร้านว่า อีกสองสามวันเจอกูแน่ และหลังจากนั้นอีกสามวันก็เกิดเหตุคนร้ายดักยิงถล่มรถนายทองมน ขณะขับพานักเรียนไปส่งที่โรงเรียนบ้านขา แต่อย่างไรก็ตาม คดีกราดยิงรถนักเรียนที่บ้านขาจังหวัดราชบุรี ก็ค่อยๆเงียบหายไปตามกาลเวลา โดยไม่สามารถจับคนร้ายตัวจริงมาลงโทษได้ และกลายเป็นคดีปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ